ความเดิมจากตอนที่แล้ว Cameraman หมายเลขหนึ่งได้นำอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ซ่อมพี่คิริโตะออกมาจากเมืองของ Skibidi Toilet ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่า G-Man บอสของเรา Skibidi Toilet นั้นกำลังรอจัดการเขาอยู่แต่แล้ว Titan Cameraman ก็ออกตัวเข้ามาช่วย Cameraman หมายเลขหนึ่งเพื่อความมั่นใจของ Cameraman หมายเลขหนึ่งที่มีต่อ Titan Cameraman เขาจึงวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตแล้วก็ไม่หันหลังกลับไปเพื่อที่จะเอาอุปกรณ์นี้ไปช่วยพี่คิริโตะให้กลับมาวางแผนสู้กับเหล่า Skibidi Toilet อีกครั้ง และตอนนี้ดูเหมือนว่า Titan Cameraman ก็กำลังต่อสู้กับ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet และเขาดูเหมือนว่าจะแพ้ G-Man เขาจึงบินหนีไป ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman นั้นจะเสียขวัญกำลังใจเป็นอย่างมากเพราะว่า Titan Cameraman ก็แพ้ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet นั่นเอง และดูเหมือนว่าตอนนี้ Titan Cameraman จำเป็นต้องซ่อมแซมตัวเองเพียงเล็กน้อย เพราะว่าเขาบาดเจ็บจากการต่อสู้กับ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet แต่แล้วดูเหมือนว่า G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet นั้นจะไม่ปล่อยให้ Titan Cameraman มีชีวิตรอดต่อไปจึงส่ง Mutant สวัสด Toilet ไปณฐานทัพของ Titan Cameraman แต่พวกมันก็ได้ถูก Titan Speakerman จัดการไปจนหมด ต่อมาในเวลาอีกไม่นาน พวกเหล่า Cameraman ก็กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาโดยที่มีพิคิริโตะที่เป็นหัวหน้าแล้วก็คนคิดแผนการในครั้งนี้ ซึ่งแผนการของเหล่า Cameraman นั้นจะประสบผลสำเร็จหรือไม่หรือว่าพวกเหล่า Cameraman อาจจะแพ้สงครามในครั้งนี้ เพราะว่าพวกเหล่า Cameraman นั้นไม่ได้มีฐานทัพใหญ่ที่เอาไว้ซ่อมแซมร่างกายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ในครั้งนี้พวกเขาต้องเข้าต่อสู้แล้วก็มีเพียงชีวิตเดียวเท่านั้น ซึ่งพวกเขาไม่มีอุปกรณ์ในการซ่อมแซมแล้ว พวกเขาต้องทุ่มเททุกอย่างแล้วก็ยึดฐานทัพใหญ่ให้กลับมาเป็นของเหล่า Cameraman ให้จงได้ศึกในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป เหล่า Cameraman จะสามารถยึดฐานทัพของพวกเหล่า Cameraman คืนมาได้หรือไม่ หรือว่า G-Man กับด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั้นอาจจะวางแผนเอาชนะเหล่า Cameraman ก็เป็นได้ พวกเราก็มาดูกันดีกว่าว่าศึกตัดสินในครั้งนี้ ใครกันแน่ที่จะเป็นฝ่ายชนะ ในกาลครั้งหนึ่งมีพวกนักรบที่กล้าหาญฝั่งเหล่า Cameraman ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังประชุมเพื่อที่ยึดฐานทัพใหญ่ของพวกเขาให้กลับคืนมากลายเป็นของพวกเขา ซึ่งตอนนี้พวกเขานั้นกำลังวางแผนในการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่เพื่อที่จะชนะเหล่า Skibidi Toilet ให้จงได้ พวกเหล่า Cameraman พวกนี้นั้นอาจจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่เหลือรอด เพราะว่ากองทัพของพวกเขาเริ่มน้อยลงน้อยลงทุกที เพราะว่าการต่อสู้กับ Mutant สวา Toilet นั้นก็ได้สูญเสียสมาชิกแล้วก็พวกเขาไปมากมายมหาศาล และพวกเขาก็เหลือเพียงแค่ซากศพเพื่อนของพวกเขาที่ไม่สามารถนำเอาไปซ่อมได้ ในตอนนี้แผนการของเหล่า Cameraman นั้นก็ได้เตรียมแผนการมาอย่างดี เพื่อที่จะให้เหล่า Cameraman ชนะสงครามในครั้งนี้ พวกเหล่า Cameraman นั้นจะชนะหรือเปล่ากันแน่นะ หรือว่าเหล่า Skibidi Toilet นั้นอาจจะวางแผนชั่วร้ายแล้วก็ทำให้เหล่า Cameraman แพ้สงครามในครั้งนี้ และกองทัพ Skibidi Toilet ที่กำลังรอพวกเขาอยู่นั้น พวกมันได้วางแผนการอันแยบยลเพื่อที่จะชนะสงครามแล้วก็ยึดครองเมืองนี้ให้กลายเป็นของพวกมันจากกองทัพเหล่า Cameraman และชนะสงครามที่ยาวนานในครั้งนี้ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสงครามในครั้งนี้นั้น พวกเหล่า Cameraman จะชนะหรือแพ้กันแน่นะ จากนั้นไม่นานสงครามก็ได้เริ่มขึ้นโดยการที่พวกเหล่า Cameraman ให้ Titan Cameraman นั้นบินมาอยู่หลังฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman เพื่อที่จะเชื้อเชิญ G-Man นั้นเข้ามาต่อสู้อีกที เพราะว่าเขาอยากจะล้างแค้น G-Man เป็นอย่างมาก หลังจากที่เขานั้นได้พ่ายแพ้ G-Man และไม่นาน G-Man ที่อยู่ณฐานทัพนั้นก็ได้รีบบินเข้ามาหา Titan Cameraman แล้วก็สะสางเรื่องของพวกเขา จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าต่อสู้กัน ซึ่งตอนนี้ Titan Cameraman ที่มีปืนใหญ่สารพิษติดณแขนขวานั้น เขาก็ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเขาได้อัปเกรดปืนใหญ่สารพิษของเขามาอย่างดีเพื่อที่จะเอาชนะ G-Man และ G-Man ก็เช่นกันดูเหมือนว่ามันจะอัปเกรดปืนใหญ่พลาสมาแล้วก็เอาไว้สู้กับ Titan Cameraman โดยเฉพาะ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างเมามัน แล้วก็สูสีเป็นอย่างมาก และดูเหมือนว่า Titan Cameraman นั้น เขาอาจจะชนะ G-Man ก็เป็นได้ ซึ่งตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าต่อสู้กัน ผลัดกันลุก ผลัดกันรับ แล้วก็ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ ทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าต่อสู้กันต่อไป ไม่รู้เลยว่าฝั่งไหนนั้นจะเป็นฝ่ายแพ้หรือว่าฝ่ายชนะ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายนั้นช่างสูสีกันมากจริงๆเลย และในตอนนี้ดูเหมือนว่าในฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman นั้น พวกเหล่า Skibidi Toilet จะเหลือเพียงแค่ Doctor Skibidi Toilet แล้วก็ฝูง Mutant สวา Toilet ที่อยู่ในฐานทัพนี้ จากนั้นไม่นานควันของ Titan ที วี Man ก็ได้โผล่เข้ามาในฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman ซึ่งมี Mutant สวาท Toilet เต็มไปหมด ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเข้ามาสำเร็จแล้ว แล้วเขาก็ได้กู่ร้องขึ้นมา เพื่อล่อให้ Mutant สวาท Toilet นั้นพุ่งเข้ามาโจมตีเขา และเขาก็จะเป็นคู่มือให้ Mutant สวาท Toilet ที่มีหลายร้อยตัวที่อยู่ในฐานทัพนี้ ดูเหมือนว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั้นจะไม่สามารถสู้ Titan ที วี Man ได้ แต่มันก็ได้สั่งให้ Mutant สวาท Toilet หลายร้อยตัวนั้นเข้าไปโจมตี Titan ที วี Man และจากนั้นฝูง Mutant หลายร้อยหลายพันตัวก็ได้เข้าไปต่อสู้กับ Titan ที วี Man ซึ่งตอนนี้พวกมันทั้งหมดในกองทัพก็ได้แห่เข้ามาแล้วก็ทำการโจมตี Titan ที วี Man อย่างบ้าคลั่ง ซึ่งดูเหมือนว่าพวกมันอยากจะกำจัด Titan ที วี Man เป็นอย่างมาก และพวกมันก็ได้ทำการโจมตีต่อไปเรื่อยๆ ซึ่ง Titan ที วี Man นั้นไม่รู้เลยว่าเขาจะชนะหรือแพ้ เพราะว่าพวกมันมีมากจนเกินไป ถึงแม้ว่าพวกมันจะมีเยอะมากๆแล้วก็ฝนตก Titan ที วี Man นั้นก็ยังคงต้องสู้ต่อไปเพื่อล่อให้พวกมันนั้นออกมาหาเขาแบบเรื่อยๆ ในตอนนี้เขาก็ได้จัดการมันไปจำนวนมากแล้ว และเขาก็ต้องจัดการมันต่อไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นตัดกลับมาณศูนย์ใหญ่ของเหล่า Cameraman ซึ่งตอนนี้ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั้นมันกำลังซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ เพราะว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั้นกลัว Titan ที วี Man เป็นอย่างมาก มันจึงออกมาอยู่จาก Titan ที วี Man ไกลพอสมควร เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าลูกน้องของมัน Mutant สวาท Toilet ก็ได้แห่เข้าไปจัดการ Titan ที วี Man อย่างบ้าคลั่ง ซึ่งตอนนี้มันก็ได้มาแอบอยู่ณตรงนี้เพื่อไม่ให้เหล่า Cameraman รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ และ Titan Cameraman ที่สู้กับ G-Man อยู่ตรงนู้นนั้น เขาจะเป็นยังไงกันแน่นะ พวกเหล่า Cameraman ก็ต้องอวยพรให้เขาชนะและจัดการ G-Man ให้จงได้ และดูเหมือนว่าตอนนี้ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet จะวางลูกน้องเพียงไม่กี่ตัว และพวกเหล่า Cameraman นั้นจะทำยังไงกันต่อไป เพื่อที่จะจัดการด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่มันกำลังแอบอยู่ตรงนี้ จากนั้นไม่นานหน่วยลับของเหล่า Cameraman ก็ปรากฏตัว ซึ่งพวกเขาทั้งหมดนี้พวกเขานั้นวางแผนที่จะจัดการด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ให้จงได้เพราะว่าพวกเขานั้นต้องจัดการตัวการที่ทำให้สงครามครั้งนี้เกิดขึ้นมาโดยมีพี่คิริโตะนั้นนำทัพออกมาเพราะว่าเขารู้ว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั้นอาจจะหลบอยู่ที่ไหนและก็เขารู้อยู่แล้วว่าพวกมันต้องทำยังไงกันแน่และพี่คิริโตะนั้นเขาก็น่าจะพอเดาได้ว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet มันจะอาจจะหลบซ่อนตัวอยู่ณตึกใหญ่ฐานทัพของเหล่า Cameraman ซึ่งเขาก็ได้นำกองกำลังพวกนี้มาจัดการมันโดยเฉพาะและก็ Cameraman หมายเลขหนึ่งนั้นเขาก็อยู่ที่นี่ด้วยเฮ้ยทุกคนในตอนนี้พวกเราก็แบ่งกลุ่มย่อยๆออกมาแล้วนะครับผมนะในตอนนี้ Titan ที วี Man กำลังเป็นตัวล่อนะครับผมให้พวกสวาท Toilet ทั้งหลายนะครับที่มีหลายร้อยหลายพันตัวเข้าไปต่อสู้กับเขาส่วน Titan ที วี Man ก็กำลังคิดบัญชีกับ G-Man บอสของเรา Skibidi Toilet นะครับผมนะและก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราก็ต้องจัดการเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครยิงมาวะเนี่ยเดี๋ยวอุ้ยมันยิงมาจากไหนอุ้ยดูเหมือนว่าสวาท Toilet เหรอเฮ้ยเราต้องจัดการมันก่อนโอ้โหโอ้ยในตอนนี้ดูเหมือนว่าสวาท Toilet มันจะเห็นนะครับผมว่าหน่วยของเรามาเดี๋ยวผมต้องจัดการมันก่อนไอ้หมอเนี่ยตาดีกันไปโอ้โหสามตัวเลยเหรอเกินไปยิงยิงยิงครับผมยิงครับผมในตอนนี้ดูเหมือนว่าหน่วยของเราจะโดนพบแล้วเราต้องจัดการพวกมันให้ได้โอ้โหหลายตัวจังว่าสามตัวเลยเหรอทั้งทั้งที่ Titan ที วี Man นะครับผมล่อพวกมันไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจัดการมาเลยเพื่อนโอ้โหมันมันสามารถยิงจากทางไกลได้แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ด้วยดิทุกคนดูดิเฮ้ยเกินไปเกินไปเราต้องโอ้โหไม่ได้ละไม่ได้ละยิงเลยยิงเข้าไปโอ้ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมนะด็อกเตอร์ Skibidi Toilet มันจะนำทัพนะครับผมแล้วก็เอา Mutant สวาท Toilet แล้วเข้ามาต่อสู้กับเราเดี๋ยวเราต้องโจมตีพวกมันก่อนอืออุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยมาก่อนเพื่อนโอ้โหเฮ้ยเกินไปเกินไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปก่อนยิงเข้าไปก่อนตอนนี้มาเลยเดี๋ยวอุ้ยเอาแล้วครับผมเอาแล้วโอ้โหในตอนนี้ดูเหมือนว่า Mutant สวาท Toilet มันจะโอ้โหเดินเข้ามาแล้วโอ้โหแล้วพวกเราจะรับมือกันยังไงวะเนี่ยไอ้ตายเถอะอืมยิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โหพี่กิโตะจัดการมาเลยเพื่อนโอ้โหผมผมหลบก่อน <laughs> ผมหลบก่อนไปครับผมตายพี่กิโตะพี่กิโตะเออพี่กิโตะไหวหรือเปล่าโอ้พี่กิโตะล้มไปแล้วโอ้โห เฮ้ยตัวเดียวเรายังจัดการไม่ได้เลยทุกคนยิงมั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 นเออยิงมันเลยเออเดี๋ยวเออจัดการมันเพื่อนจัดการมันโอ้ดูเหมือนว่า Mutant สวาท Toilet นะครับผมนะมันจะบุกเข้ามานะครับผมจากนั้น Spider Cameraman ก็ปรากฏตัวซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman ที่อยู่ตรงนี้อย่าง Cameraman หมายเลขหนึ่งนั้นจะเป็นตัวล่อให้ Mutant สวาท Toilet ที่กำลังคุ้มครองด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั้นออกมาให้จนหมดและเขาก็ต้องเข้าไปจัดการด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ข้างในตรงนู้น จากนั้นดูเหมือนว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั้นจะส่ง Mutant สวาท Toilet บุกเข้ามาอีกฝูงหนึ่งสองฝ่ายสู้กันแล้วทุกคนโอ้โหในตอนนี้ดูเหมือนว่าเราอยู่กลางวงล้อมโอ้โหดูเหมือนว่านะครับผมนะโอ้ย Spider Cameraman จะเป็นฝ่ายชนะหรือเปล่าดูดิดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าโจมตีกันแล้วก็ Spider Cameraman นะครับก็ยิงอย่างรัวเลยแล้วก็หูยเอาแล้วเอาแล้วเออยิงเข้าไปโอ้โหกระเด็นกระเด็นอย่างสูงโอ้โหยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปเออเรียบร้อยครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้พวก Mutant สวาท Toilet ที่คุ้มครองด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะครับผมมันน่าจะหมดแล้วนะครับผมนะโอ้โหดูเหมือนว่านะครับทางจะโล่งแล้วแล้วก็รอให้ Cameraman หมายเลขหนึ่งอย่างเรานะครับผมนะเข้าไปจัดการมันแล้วก็ปืนตอนนี้เรามีโอ้ทำไมกระสุนเรามีน้อยจังวะเนี่ยให้ตายเถอะโอเคปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าพวกด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั้นน่ะมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับผมนะเราจะได้เข้าไปจัดการมันดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับมันจะเหลือเพียงแค่ตัวเดียวแล้วเราก็ต้องจัดการมันให้จนได้นะครับผมเนาะเอาล่ะทุกคนในตอนนี้ดูเหมือนว่าเรานะครับจะบุกเข้ามายังฐานทัพของเราได้แล้วคิดถึงมากๆเลยแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเรานะครับต้องตามหาด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ก่อนละกันนะดูเหมือนว่าพี่คิริโตะนะครับจะบอกว่ามันอาจจะมาแอบอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ผมยังมองไม่เห็นเลยเนี่ยมันหายไปไหนวะถามจริงเถอะไอ้ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet แกอยู่ไหนอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าอยู่ในห้องทดลองหรือเปล่าไม่ใช่ซะด้วยดูเหมือนว่าเราจะหามันไม่เจอนะฮะเฮ้ยมันหายไปไหนวะเนี่ยโอ้โหตามหารอบตึกก่อนเลยละกันอย่างแรกโอ้โหหรือว่ามันไปตรงนี้วะหรือว่ามันไปหา Titan Cameraman แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกเพื่อแบบถ้ามันไปปุ๊บแบบมันน่าจะโดน Titan Cameraman ต่อยทีเดียวตายแน่ๆเลยไอ้ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ถึงแกจะอัปเกรดร่างมาแกก็ไม่สามารถจัดการ Titan Cameraman หรอกได้เว้ยบอกได้เลยโอ้โหดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับเราต้องตามหาด็อกเตอร์ Skibidi Toilet แล้วก็จัดการมันให้แบบให้มันตายไปเลยนะครับผมนะเพราะว่าตอนเนี้ยมันนะครับเป็นคนที่วางแผนการทั้งหมดแล้วก็อยู่ในเบื้องหลังของพวกเหล่า Skibidi Toilet นะในตอนนี้ดูเหมือนว่าพิคิเลโตแล้วก็ Black Speakerman นะครับผมแล้วก็ Speakerman ไม้กระบองนะครับกำลังตามหาแบบดูเดือดมากๆเลยนะว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet อ่ะมันได้หายไปไหนนะครับผมนะซึ่งตอนนี้พวกเราทั้งหมดเดี๋ยวต้องตามหามันก่อนโอ้มันหายไปไหนของมันวะเนี่ยในสนามบินก็น่าจะมี Titan ที วี Man ซึ่งมันไม่น่าจะไปได้หรอกนะเพราะว่ามันกลัว Titan ที วี Man เออมันไปไหนเอ้ยเดี๋ยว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 เจอละเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นนี่หว่าทุกคนดูดิดูเหมือนว่าเราจะหามันเจอแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเรียกพวกพี่คิริโตะแล้วก็ Black Speakerman แล้วก็ Speakerman ไม้กระบองมาดีกว่าพวกนายพวกนายจะเจอมันแล้วมันกำลังจะไปสนามบินแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันกำลังรออะไรสักอย่างอยู่ก็ไม่รู้อ่ะพวกนายมานี่เลยมานี่เลยพวกเราด็อกเตอร์ Skibidi Toilet มันอยู่นี่เราต้องรุมจัดการมันเออในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเรานะครับผมต้องฆ่ามันให้จนได้นี่แน่ฟาดเข้าไปฟาดด้วยกระบองฟาดด้วยกระบองในตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กันเฮ้ยมันบินขึ้นไปแล้วเดี๋ยวนี่แหละโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันระเบิดมันระเบิดลงมาข้างล่างอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปนี่ไงตายโอเค อุ้ยดูเหมือนว่าพวกเรานะครับผมจะสามารถจัดการมันได้แล้วนะครับผมนะอุ้ยอย่าบอกนะว่าพวกเราสามารถจัดการมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอ้ย Cameraman หมายเลขหนึ่งแล้วก็พวกของเราอย่างพี่คิริโตะ Black Speakerman แล้วก็ Speakerman ไม้กระบองสามารถจัดการ Doctor Skibidi Toilet เรียบร้อยแล้วทุกคนดูเหมือนว่าพวกเราจะสามารถฆ่ามันได้แล้วแล้วศึกครั้งนี้พวกเราก็อาจจะชนะก็ได้และแล้ว Doctor Skibidi Toilet ก็ได้ตายลงไป และจากนั้นดูเหมือนว่ามันจะดำลึกลงไปใต้ดินแล้วก็โผล่ขึ้นมาโดย Doctor Skibidi Toilet ร่างใหม่ดูเหมือนว่ามันจะลงไปเอาหุ่นยนต์ Doctor Skibidi Toilet ที่มีรูปร่างใหญ่มากกว่าเดิมขึ้นมาบนพื้นดินและมันก็ได้เข้าโจมตีพวกเหล่า Cameraman ที่เข้ามาจัดการมันอย่างพี่คิริโตะแล้วก็ Black Speakerman และดูเหมือนว่ามันจะตัวใหญ่มากเกินไปและทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้เข้าต่อสู้กันอีกรอบดูเหมือนว่า Doctor Skibidi Toilet ร่างใหม่ร่างนี้จะตัวใหญ่เอามากๆเลยและมันก็สามารถยิงลำแสงพลาสมาอันรุนแรงออกมาอย่างต่อเนื่องได้และดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman ต่างก็ต้องต่อสู้กับมันต่อไปดูเหมือนว่าเหล่า Cameraman ที่เข้ามาจัดการมันนั้นอาจจะพ่ายแพ้เหลือเพียงแค่ Black Speaker Man ที่มีครึ่งเดียวแต่เขาก็ได้ถูก Doctor Skibidi Toilet ร่างใหม่นั้นจัดการไปจนหมดดูเหมือนว่าพี่คิริโตะของเรานั้นดูเหมือนว่าพี่คิริโตะของเรานั้นจะถูกจัดการอีกครั้งแล้วและตอนนี้เขาก็เหลือเพียงแค่ซากที่นอนอยู่ตรงนี้ส่วนพวกเหล่า Cameraman คนอื่นที่มาด้วยนั้นพวกเขาก็ถูกจัดการเช่นกันอย่าง Speakerman ไม้กระบองแล้วก็ Black Speakerman พวกเขาก็ได้ถูก Doctor Skibidi Toilet ร่างหุ่นยนต์ยักษ์นั้นจัดการเป็นที่เรียบร้อยดูเหมือนว่าพวกหน่วยลับที่เข้ามาจัดการ Doctor Skibidi Toilet โดยเฉพาะนั้นพวกเขาก็ได้ถูกหุ่นยนต์ Doctor Skibidi Toilet ร่างใหม่นั้นจัดการไปจนหมดดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman จะกลับมาเสียเปรียบอีกครั้งแล้วแล้วดูเหมือนว่าหุ่นยนต์ Doctor Skibidi Toilet ร่างใหม่ร่างนี้อาจจะไปหา Titan Cameraman หรือว่า Titan ที วี Man และทำให้พวกเขาลำบากจากการต่อสู้ในครั้งนี้ก็เป็นได้ศึกในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไปดูเหมือนว่า Doctor Skibidi Toilet ที่พ่ายแพ้หน่วยของ Cameraman หมายเลขหนึ่งและก็พี่คิริโตะนั้นมันจะไปเอาหุ่นยนต์ Doctor Skibidi Toilet ร่างใหม่นั้นกลับขึ้นมาต่อสู้แล้วก็จัดการพวกเขาอย่างราบคาบซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าเหล่า Cameraman ยังไม่มีแผนการการต่อสู้กับมันเลยพวกเขาจะจัดการมันได้หรือไม่กันแน่นะพวกเราก็ต้องมารอดูกันเลยตอนต่อไป